สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วครับ ช่องครูกี้พาจ้วดนะครับ นี่ มื้อนี้สิพามาตีข้าวครับ ตีข้าวสมัยโบราณครับ แต่สมัยตะกี้ตั้งแต่คันย้อนไปประมาณ 20 ปีที่แล้วนะครับ ที่เทคโนโลยียังบ่ทันได้พัฒนาคักปานนี้นะครับ ก็สิบ่ค่อยมีรถเกี่ยว คันเฮ็ดผู้เดียวเมื่อยครับ แต่ว่ามื้อนี้ได้คนหลาย คนมาซอยหลายครับ บ่ได้จ้างนะครับ เป็นไอ้พี่น้องกันครับ มาซอยกันอยู่เฮือนข้างกันนะครับ ซุมื้อนี้ก็บ่ค่อยเห็นแล้วเนาะครับ เพราะว่าส่วนมากเขาก็สิใช้รถเกี่ยวหรือว่ารถสีข้าวนะครับ แทบสิมีทุกหลังคาเรือนแต่ละบ้านครับนะ ก็น้อยคนที่สิมีแบบเกี่ยวมือ เกี่ยวมือแล้วก็ต้องใช้คนมาตีข้าวออกนะครับ เพื่อจะเอาไปข้าวไปตาก ตากแล้วเขาขึ้นเล้านะครับ นอกจากนาท่งที่มันรถเกี่ยวลงยากครับ ส่วนมากสิใช้มือเกี่ยวนะครับ อันนี้ก็ได้โอกาสพอดีเลย นาท่งนี้รถเกี่ยวลงบ่ได้ก็เลยได้ใช้รถคนไปเกี่ยว แล้วก็ขึ้นมาแล้วก็มาตีข้าวนะครับ คันมองว่าคันคนบ่เคยเฮ็ดเวียกนี่คือสิเมื่อยเด้อครับ เพราะว่ามันเป็นงานหนักอยู่ มันเป็นการใช้แฮง ใช้พละกำลังนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ม่วนครับ เพราะว่ามีน้อง มีอ้าย มีน้า มีพ่อมาซอยนะครับ มันเป็นบรรยากาศที่ถึงสิเมื่อยแต่มันก็มีความสุขนะครับ ที่อยากได้เฮ็ดกิจกรรมร่วมกันกับพี่น้องเฮือนข้าง เป็นครอบครัวใหญ่นะครับ มื้อนี้ผมก็รู้สึกว่ามันอบอุ่น แล้วก็มันสนุก มันม่วน พอตีแล้วก็มานั่งกินข้าวกินน้ำนำกัน เว้ากัน บรรยากาศแบบนี้แหละครับ ที่บางคนก็ตามหา บางคนก็บ่มี มันหายากครับ ซุมื้อนี้ที่มีกิจกรรมแบบนี้ขึ้นมา ทุกปีฤดูตามฤดูครับ ฤดูการเก็บเกี่ยวข้าว ฤดูการไถนา มื้อนี้มันสิเป็นบรรยากาศที่คนไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ ได้ลงมาเฮ็ดนา ได้ลงมาเกี่ยวข้าว ได้พบปะสังสรรค์ญาติพี่น้อง ตุ้มโฮมกัน ไปซอยกันหว่านข้าว เกี่ยวข้าว ตากข้าว กินข้าว กินข้าวนำกัน มีความสุขนะครับ บรรยากาศแบบนี้บ่ค่อยเห็นนะครับ บางเทื่อชีวิตเกษตรกรอาจสิบ่สำบายดอก แต่ก็มีความสุขนะ เฮ็ดงานเมื่อยหนัก แต่พอเฮ็ดงานแล้วอาบน้ำ ถ้ากินข้าวกินปลาพร้อมครอบครัวญาติพี่น้อง ส่ำนี้ก็มีความสุขแล้วสำหรับผม สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ ก็ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องครูกี้พาจ้วดนำเด้อพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าสิเป็นจั่งใดก็ติดตามนะครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดลงมาเรื่อยๆอยู่ ก็อย่าเพิ่งหนีไปไสนะครับ มีพี่มีน้องในทางใดก็เอิ้นมากดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ พ้อกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ จ้วด